พื้นที่ของจังหวัดยะลาเลยนะครับเพราะว่าพี่น้องชาวไทยมุสลิมจังหวัดยะลากว่า สามพัน คนครับร่วมละหมาดเฉลิมฉลองวันอีดิลฟิตรีครับ บรรยากาศการละหมาดวันอีดิลฟิตรีที่จังหวัดยะลาคึกคักครับโดยในช่วงเช้าของหลักว่านี้ในชาวไทยมุสลิมว่า สามพัน คนบ่าวกาวต่างสวมใส่เสื้อผ้าไหมในชุดละหมาดนะครับเดินทางไปร่วมละหมาดวันอีดิลฟิตรีหรือว่าละหมาดวันอีดเพื่อเฉลิมฉลองต้อนรับวันฮารีรายอครับและครับเป็นการขอพรต่อเอกองค์อัลเลาะห์ซึ่งในปีนี้ครับเครือข่ายองค์กรมุสลิมและก็มัสยิดจังหวัดยะลาเนี่ยได้จัดให้มีการละหมาดอีดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราชที่
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ขึ้นครับจัดขึ้นที่สนามนอกเขานะครับที่ส่วนควันเมืองยะลาเนี่ยแหละเพื่อให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดยะลาและก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยได้ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายอปอซอครับซึ่งถือเป็นวันสิ้นสุดของเดือนรอมฎอนหลังจากได้ถือศีลอดมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะครับส่งเสริมให้ผู้ศรัทธาเนี่ยประกอบศาสนกิจตามแบบอย่างของท่านนบีมูฮัมมัดส่งเสริมความเป็นเอกภาพและการเป็นภราดรภาพในบรรดาผู้ศรัทธานะครับโดยยึดหลักบัญญัติศาสนาเป็นแกนกลางตลอดจนเข้าสู่กระบวนการขัดเกลาทางสังคมครับโดยการรับฟังก็เรียกว่าศาสโนวาทที่ดีนั่นเองครับ
ครับ นอกจากพิธีละหมาดวันอีดิลฟิตรีแล้วนะครับ ก็มีการรำลึกถึงอัลเลาะห์ขอพรและยังมีการพบปะทักทายสลามอวยพรระหว่างกัน กล่าวสรรเสริญอัลเลาะห์แจกเงินแก่เด็กๆ เพื่อให้เกิดความสุขสนุกสนานนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ กิจกรรมในวันอีดิลฟิตรีนอกจากพี่น้องมุสลิมจะได้รวมกันละหมาดอย่างพร้อมเพรียงแล้ว แต่ละครอบครัวครับก็จะมีการจัดเลี้ยงอาหารในครอบครัวเพื่อนฝูงและก็ญาติพี่น้อง แล้วก็เดินทางไปเยี่ยมญาติพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆทองในที่ท่องเที่ยวนะครับ และว่าจึงเป็นวันเสมือนได้ว่าร่วมญาตินะพี่ปามของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ
ครับ อืม
ซึ่งจะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับเพื่อรวมเฉลิมฉลองวันอีดิลฟิตรีกับครอบครัวและก็ญาติพี่น้องจะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักโดยเฉพาะ
เนาะ
เนี่ยเด็กเกี่ยวนี่รวมกันละหมาดว่าสามพันคนบรรยากาศโอ้อยู่บนเพิ่นไปหมดเลย
ใช่แล้ว ใช่ครับซึ่งทำไมเป็นภาพที่เราจะเห็นแบบนี้กันทุกๆปีเนาะแต่ก็จะเห็นความอบอุ่นของพี่น้องชาวมุสลิมแต่ก็เป็นปึกแผ่นอันเดียวกันนะครับในการทำกิจกรรมทางศาสนารวมกันนั่นเองครับ
ครับ